เคยไหม แค่คำพูดไม่กี่คำตอนที่โกรธทำให้เราสูญเสียมิตรภาพหลายปี เคยไหมแค่นาทีเดียวที่ควบคุมไม่อยู่ กลายเป็นเหตุผลที่ต้องโทษกันทั้งชีวิต เพราะความโกรธไม่เคยให้เราชนะ แต่มันกำลังพาเราแพ้ต่อชัยฏอนทีละนิดโดยที่เราไม่รู้ตัว ท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า แท้จริงความโกรธนั้นมาจากชัยฏอน และชัยฏอนถูกสร้างมาจากไฟ และไฟจะถูกดับด้วยน้ำ ดังนั้นเมื่อใครโกรธจงรีบอาบน้ำละหมาด ความโกรธไม่ใช่ความเข้มแข็ง แต่มันคือช่องโหว่ของหัวใจ ที่เปิดให้ชัยฏอนเข้ามาควบคุมเราในบางนาทีที่อ่อนแอที่สุด ทุกคำพูดตอนโกรธอาจกลายเป็นบาป ทุกการกระทำที่ไม่ไตร่ตรองอาจทำลายความดีที่สะสมมา และบางครั้งคำว่าเสียใจก็อาจสายเกินไปนะคะ ท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า ผู้ที่แข็งแกร่งไม่ใช่ผู้ที่ชนะการต่อสู้ แต่คือผู้ที่ควบคุมตัวเองได้ในขณะที่โกรธ ในวันที่หัวใจเดือด คนที่เงียบได้ คือคนที่พระองค์รัก และคนที่กลั้นคำพูดไว้ คือผู้ที่มีอีหม่านจริงๆ ความเงียบในเวลาที่โกรธ คือชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ การกลั้นอารมณ์ คือการปกป้องศักดิ์ศรีของเราเอง และความอดทน คือสะพานที่เชื่อมใจเราเข้าหาอัลลอฮ์ อัลลอฮ์ตรัสว่า และบ่าวของพระผู้ทรงกรุณา คือผู้ที่เดินอย่างถ่อมตนบนแผ่นดิน และเมื่อผู้โง่เขลาพูดจาใส่ เขาก็กล่าวคำว่าสลาม คนที่เลือกความสงบแม้ถูกยั่วยุ คือคนที่หัวใจเต็มไปด้วยนูร เป็นคนที่อัลลอฮ์จะทรงปกป้องในวันแห่งการพิพากษา อย่าปล่อยให้คำพูดของคนอื่นเผาหัวใจของเรา อย่าปล่อยให้ความโกรธทำลายอีหม่านที่เราสร้างมา และจงเลือกอัลลอฮ์เหนือกว่าการชนะใครด้วยคำพูด ความโกรธเหมือนไฟ อย่าปล่อยให้มันลามไปถึงหัวใจ เพราะบางครั้งไฟแค่ประกายเดียว มันก็อาจจะเผาผลาญศรัทธาทั้งหมดที่เรามีนะคะ